สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สิบเลขฮิตงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน แปดเก้า หนึ่งสาม ห้าเก้า เจ็ดสอง แปดห้า สองสาม ห้าสอง หนึ่งหก เจ็ดศูนย์ ศูนย์สี่ นำ OKล็อตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียน มีชุดตัวเลขชนกันหกชุด แปดเก้า หนึ่งสาม เจ็ดสอง แปดห้า สองสาม ห้าสอง สำหรับห้าสองของแม่ทำเนียนเป็นสองห้า ชุดตัวเลขของ OKล็อตเตอรี่ที่ไม่ชนกับแม่ทำเนียน ห้าเก้า หนึ่งหก เจ็ดศูนย์ ศูนย์สี่ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ